โยงใยอาเซียนวันนี้เสนอเรื่องโยงใยอาเซียนอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อให้การเดินหน้าประชาคมอาเซียนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จึงสร้างกลไกการทำงานขึ้นมา โดยแบ่งงานเป็น 3 ด้าน หรือที่นิยมเรียกกันว่า 3 เสาหลัก ซึ่งประกอบไปด้วย ประชาคมการเมือง ความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน ทั้ง 3 เสาหลักนี้จะทำงานประสานกัน เรียกว่าความเชื่อมโยงอาเซียน หรือ ASEAN Connectivity ประกอบด้วยความเชื่อมโยงทางกายภาพ หรือ Logistic Connectivity เชื่อมโยงรถ เรือ ราง โครงสร้างพื้นฐาน ความเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบ หรือ Institutional Connectivity และความเชื่อมโยงระหว่างคนกับคน หรือ People to People Connectivity ด้านการศึกษา วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศไทย และประชาคมอาเซียนอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ โยงใยอาเซียน สนับสนุนโดยฐานเศรษฐกิจ